สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะวิเคราะห์ข่าวกันนะครับถึงสถานการณ์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอิหร่านนี่กำลังเตรียมสงครามใหญ่นะหากสหรัฐและก็อิสราเอลโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์หรือเปล่านะข่าวว่าอิหร่านนะครับกำลังซ้อมรบต่างๆในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับเพื่อส่งเสริมแล้วก็พอกพูนขีดความสามารถนะทางการรบแล้วก็การขนส่งทางการทหารแล้วก็ยุทธภัณฑ์ไปทางตะวันตกนะครับของอิหร่านเพื่อเตรียมพร้อมสงครามใหญ่นะครับกับสหรัฐและอิสราเอลหรือไม่นะขณะที่มีข่าวว่าทางสหรัฐนะครับภายใต้ทีมบริหารของไบเดนนะครับกำลังวางแผนที่จะโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านนะก่อนการเข้าสาบานตนนะครับของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่แทนโจไบเดนนะดังนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยทำก่อนนะวันสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับหากสหรัฐน่ะถล่มที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านตามข่าวนะที่มีแผนการของทีมไบเดนไปแล้วเนี่ยนะครับมันการคาดการณ์นะครับก็น่าจะเป็นไปได้ว่าสงครามใหญ่เนี่ยจะมาต่อเนื่องนะที่สมัยของทรัมป์เนี่ยอย่างค่อนข้างแน่นอนนะครับหรือถ้าหากนะแผนการโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านของสหรัฐนะครับยังไม่ได้ปฏิบัติการไปในสมัยของไบเดนนะครับก็ไม่ได้แปลว่าสมัยของทรัมป์เนี่ยจะตัดสินใจนะครับไม่ดำเนินการต่อซึ่งมุมมองส่วนตัวนะครับยังมีโอกาสอยู่สูงมากนะที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับรอบใหม่นะระหว่างสหรัฐอิหร่านนะครับหรือว่าอิหร่านอิสราเอลนะเพราะว่าผลงานของทรัมป์นะครับในสมัยที่แล้วนะยังยังเรียกว่าตราตรึงใจนะของชาวอิหร่านนะก็อาจจะเป็นบทพิสูจน์นะครับของความตึงของทรัมป์นะครับกับอิหร่านแล้วก็จะตึงต่อไปแน่นอนนะครับในสมัยที่สองของเขานะดังนั้นนะครับอิหร่านเนี่ยนะมีการเตรียมสงครามใหญ่แล้วก็ดูเหมือนนะครับจะมีการลงนามนะข้อตกลงแบบครอบคลุมนะครับกับทางรัสเซียซึ่งก็รวมถึงนะความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการเงินนะและเป็นคู่ส่วนทางการทหารที่สำคัญด้วยนะครับจึงได้ว่าอิหร่านเนี่ยนะพร้อมรับมือสหรัฐและอิสราเอลนะครับนะหากโจมตีนะที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยนะครับก็น่าเชื่อว่านะสงครามในดอกกลางเนี่ยไม่น่ายุติง่ายนะครับมีโอกาสที่จะขยายตัวบรรปลายในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบห้าเนี่ยค่อนข้างแน่นอนในสมัยของทรัมป์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับติดตามกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ